สวัสดีพี่ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเด้อ121 ท่านนะครับ กดไลค์ให้ 32 ท่านครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณเด้อครับ วันนี้มาขายผ้าครับมาใหม่ๆเลยนะครับ วันนี้ งามๆแฮงๆเลยครับ งามแฮงงามหลายเลยครับ ขอบคุณพี่วรักษ์ครับที่เข้ามานะครับ วันนี้จะ ขอบคุณพี่ตัวเจนะครับ ขอบคุณพี่ภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณ พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะครับ แสงอาจจะจ้าเกินไปหรือว่ายังไงนะครับ ได้ไหมตรงนี้ ได้เนาะ ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ มาเลยครับ เริ่มแรกก็เป็นผ้าฝ้ายนะครับ1 2 4ผ้าฝ้ายครับ3เป็น ไหมนะครับ มาผืนแรกเป็น ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะครับผ้าฝ้ายมัดหมี่ ยาว2เมตรกว้าง1เมตรครับราคาก็750บาทครับนิ่มนะครับนิ่ม นะครับอันนี้ยังไม่ตัดสำเร็จครับ พิมพ์รหัส1นะครับพิมพ์รหัส1เด้อครับ ราคาก็750บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับส่งฟรีนะครับ750บาทส่งฟรีเด้อครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ พิมพ์รหัส1นะครับผืนนี้ <laughs> ไม่ได้ขายแล้ววันนะ เป็นยังไงยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้ยังไม่ตัดสำเร็จครับเป็นผ้ามัดหมี่นะครับ ยาว2เมตร กว้าง1เมตรครับ เป็นผ้าฝ้ายด้วยครับนี่ ครับมัดหมี่นะครับ สวยนะครับผืนนี้ นี่นะครับ ยาว2เมตรกว้าง1เมตรนะครับยาว2เมตรกว้าง1เมตรพิมพ์รหัส1นะครับ สนใจ ทักไลน์มาได้ครับ0610513190ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์อันเดียวกันครับ <laughs> สวยครับผืนนี้ สนใจทักไลน์มาได้ เมื่อกลางวันสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เมื่อกลางวันนะครับ อันนี้พิมพ์รหัส1นะครับ เป็นผ้าฝ้ายด้วยครับผ้าฝ้ายครับผ้าฝ้ายมี3ผืนครับ มัดหมี่นะครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ ผ้ากาวบางๆครับ ตัดเป็นผ้าถุงผ้านุ่งผ้าสิ้นนะครับ สวยนะครับผืนนี้นะครับงามแห้งงามหลายครับผืนนี้ งามดีด้วยครับ สวยนะครับ นี่นะครับดูไกลๆก็เดินมานะครับ สวยนะครับผืนนี้ นี่นะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวขยับไฟอีกก่อน ไกลเกิน ขยับกล้องอีกน้อยหนึ่งนะครับ ผืนนี้พิมพ์รหัส1นะครับ พิมพ์รหัส1เด้อครับ ราคาก็750 บาทครับ เป็นผ้าฝ้ายนะครับ มัดหมี่นะครับ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะครับ สวยนะครับผืนนี้ สนใจ add ID Line มาได้ครับ ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ 0610513190 ครับ เบอร์โทรและไลน์อันเดียวกันเด้อครับ 0610513190 ครับ เดี๋ยวพับไปก่อนนะครับ สวยนะครับ ผืนนี้นะครับนี่ งามแห้งงามหลายครับ สวยจริงๆครับผืนนี้ ราคาก็750 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีเด้อ มาใหม่ๆครับ วันนี้นะครับ ผมจะขายผ้าขายไปเรื่อยๆนี่แหละ <laughs> นะครับ เพราะว่าเคยขายของกินแล้วมันบ่ได้ครับ นั่นแหละ ไม่แช่ตู้เย็นไว้ <laughs> นั่นแหละครับ จะขายไปเรื่อยๆครับ ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ เราแปลงร่างเป็นพ่อค้าแล้วครับ ทั้งพ่อค้าทั้ง ทำงานเกษตรด้วยครับ ทำงานไร่งานสวนด้วยครับ หลายอย่าง ทำทุกอย่างนะครับ สวยนะครับผืนนี้งามแห้งงามหลายครับ พิมพ์รหัส1นะครับผืนนี้เด้อ ทักไลน์มาได้ครับ 0610513190 ครับ ทั้งโทรทั้งไลน์นะครับ อันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพับไปก่อนครับผืนนี้นะครับผืนแรกนี่สวยนะครับ เป็นผ้ามัดหมี่นะครับ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่เด้อครับ อันนี้นะครับสวยนะครับ งามแห้งงามหลายครับ สวยจริงๆครับ เอาไปตัดเป็นผ้านุ่งผ้าสิ้นนะครับ ได้เด้อครับ ตัดเสร็จได้ก่อน สวยนะครับผืนนี้ นี่นะครับ เป็นผ้ามัดหมี่นะครับ นี่ สวยนะครับ สนใจทักไลน์มาได้ 0610513190 ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาช่วยขายแล้วก็ช่วยเชียร์นะครับ แล้วก็พูดคุยกันนะครับ ก็ต้อนรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ บ้านนี้มีแต่พี่แต่น้อง มีแต่ป้า มีแต่พี่แต่น้อง มีแต่ป้า มีลุงลุงป้าป้าทั้งนั้นนะครับ อันนี้หมายเลข1เด้อ มาผ้าฝ้ายอีกผืนที่2ครับ หมายเลข2ครับ ผ้าฝ้ายมัดหมี่เหมือนกันครับนี่ สวยครับ ราคาก็750 บาทครับ พิมพ์2นะครับ พิมพ์รหัส2สวยครับ ไม่มีตำหนินะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดสำเร็จครับ เป็นผ้าผืนอยู่นะครับ ยังไม่ได้ตัดสำเร็จเด้อครับ สวัสดี152ท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเด้อครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ราคาก็750 บาทเหมือนกันเด้อครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ ต่างประเทศก็ส่งเด้อครับ ส่งค่าจะส่งพี่จ่ายเองนะครับ ถ้าส่งต่างประเทศนะครับ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณที่เข้ามานะครับ มาผืนนี้หมายเลข2ครับ เป็นผ้าฝ้ายนะครับ ผ้าไหมแกมฝ้ายก็มีนะครับ ฝ้ายแกมไหมหรือไหมแกมฝ้ายเนี่ยลืมแล้วครับ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะครับ มัดหมี่นะครับ สวยนะครับ อันนี้พิมพ์รหัส2นะครับ ราคา750 บาทส่งฟรีด้วยครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่บุญยนุชนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ สวยไหมครับ งามแม่งามหลายครับ ผืนนี้ก็รหัส2นะครับ พิมพ์หมายเลข2เด้อสนใจก็ทักไลน์มาได้ 0610513190 ครับ ทั้งโทรทั้งไลน์เดียวกันนะครับ ผืนนี้สวยนะครับ นี่นะครับ เป็นผ้าฝ้ายนะครับ มีอยู่3ผืนนะครับ ผ้าฝ้ายมัดหมี่รหัส2ครับ ผืนนี้สวยนะครับ นี่ครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยนะครับ อัดผ้ากาวบางๆครับ อัดกาวบางๆนะครับ จะสวยเลยนะครับ รหัส2นะครับ สนใจ add ID ไลน์มาได้ครับที่ 0610513190 ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์อันเดียวกันเด้อครับ ทั้งโทรทั้งไลน์อันเดียวกันนะครับ ทักไลน์มาได้ครับ สนใจผ้าแบบไหนนะครับ ทักไลน์มาได้ผ้าไหมนะครับ ทักไลน์มาได้เด้อ ส่วน ตอนนี้ครับผ้าไหมที่ ลุงเขาอยากได้ไปตัด สูทนะครับ เสื้อสูท ส่วนมากจะ มีเป็นของผู้หญิงครับตอนนี้ของผู้ชายหมดนะครับ ลืมบอกอยู่ครับ ลืมบอกลุงเขา อยากได้ไปตัดเป็นสูทนะครับ ขายเป็นเมตรเป็นหลาครับนะ ผืนนี้พิมพ์รหัส2ครับ พิมพ์รหัส2นะครับ ซื้อเป็นของฝากของขวัญได้นะครับ นี่นะครับ สนใจทักไลน์มาได้ครับ เด้อครับ พิมพ์รหัส2เด้อครับ พิมพ์รหัส2เดี๋ยวพาไปก่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่10ผืนครับ สั่งมา10ผืนครับ สั่งมาได้แค่นี้ครับ สั่งมาเยอะ เยอะกว่านี้ไม่ได้ครับ เอาตามทุนที่มี นะครับ นี่ครับสวยงามแห้งงามหลายครับ ขายค่อยๆขายเล็กๆน้อยๆไปนะครับ นี่เป็นผ้าฝ้ายนะครับ ไหมแก้มฝ้ายก็มีนะครับไหมแก้มฝ้ายก็มีนะครับ เพราะว่าผมติดรหัสสลับกันได้อยู่นี่ พิมพ์หมายเลข2ครับผืนละ750บาทส่งฟรีเด้อครับส่งฟรีเด้อครับ ส่งฟรีเก็บอุปกรณ์นะครับ มา ผืนที่3ครับหมายเลข3ครับรหัส3อันนี้เป็นผ้าฝ้ายแกมไหมนะครับ นี่เป็นผ้าฝ้ายแกมไหมสวยนะครับผืนนี้นะครับ ปรับไฟยังไม่ได้ครับ งามแห้งงามหลายครับผืนนี้ สวยนะครับ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายแกมไหมนะครับ ยาว2เมตรกว้าง1เมตรครับราคาก็750บาทเหมือนกันครับส่งฟรีด้วยครับส่งฟรีครับสนใจทักไลน์มาได้นะครับ0610513190นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกันนะครับ ผืนนี้นะครับพิมพ์รหัส3ครับผืนนี้นะครับ พิมพ์หมายเลข3ด้วยครับลายใหม่ๆนะครับ แบบสวยๆเลยนะครับ งามไม่งามหลายเลยนะครับ นี่นะครับ นี่สวยนะครับผืนนี้ ยาว2เมตรนู่นนะครับยาว2เมตร กว้าง1เมตรนะครับตัดเป็นผ้าสิ้นผ้านุ่งครับหรือว่าตัดเป็นเสื้อก็งามนะครับได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับด้านในสวยนะครับอัดผ้ากาวบางๆครับอัดกาวบางๆด้วยครับ ยาว2เมตรกว้าง1เมตรครับราคาก็750 บาทครับพิมพ์รหัส3ครับ พิมพ์หมายเลข3เด้อครับ สนใจทักไลน์มาได้เด้อครับ วันนี้มาใหม่ๆเลยครับสวยๆเลยมีแต่สวยๆเลยนะครับคัดมาพิเศษนะครับเกรด A พรีเมียมนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ ดันๆให้หน่อยให้ถึง 40,000 ซับ ใกล้แล้วเหลือก็ไม่ใกล้เท่าไหร่แหละเหลือหลายอยู่ ผืนนี้พิมพ์หมายเลข3ครับ750 บาทนะครับส่งฟรีเด้อครับส่งฟรีเด้อ สนใจทักไลน์มาได้ครับสวยผืนนี้ครับสีทองนี่นะครับ งามแห้งงามหลายครับ งามจริงๆนะครับเดี๋ยวพับไปก่อนนะครับถ้าสนใจก็ทักไลน์ หลังบ้านมาได้ครับ หลังบ้านคือทักไลน์ตอนที่ผมลงไลฟ์มาก็ได้นะครับลงไลฟ์คือหลังบ้าน นั่นแหละ หมายเลข3นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พี่ๆสนใจผืนไหนนะครับทักไลน์มาได้ที่ 0610513190 นะครับ นี่นะครับมีอยู่10ผืนครับตอนนี้ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย